เจริญสุขศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ลำดับต่อไปนี้จะได้ เล่าเรื่องประวัติของครูบาธรรมชัย หรือพระครูบรเวทวิสิทธิ์ อดีตเจ้าวาดวัดทุ่งหลวง ตำบลแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยอธิบายจากภาพเขียน ภาพเขียนที่ปรากฏขึ้น ภาพเขียนเหล่านี้เป็นภาพเขียนที่ เขียนจากคำบอกเล่า แล้วก็จะได้บันทึกเป็นภาพเขียน โดยสีน้ำอะคริลิก ติดตั้งไว้ในผนัง อุโบสถวัดทุ่งหลวง เป็นภาพเขียนขนาดใหญ่ บนผืนผ้าใบ เรียกว่าการการเขียนก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ก็จะพยายามที่จะบันทึก ให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด ดังที่ญาติโยมได้ปรากฏเห็นอยู่ในขณะนี้ ในภาพจะปรากฏเห็นเป็นภาพ แม่ คำป้อเลืองศักดิ์ นะครับ ได้ให้กำเนิดทารกน้อย ในภาพชื่อนี้ เป็นลูกคนที่สอง เป็นเด็กชาย โดยมีพ่อ พ่อหนานพรหมเสนเลืองศักดิ์ แล้วก็ เรียกว่าถ้าคนโบราณเรียกว่าหมอตำแย คอยดูแลอยู่ใกล้ๆทำคลอด นะครับทำคลอดให้กับแม่คำป้อเลืองศักดิ์ ในการกำเนิดบุตรชายคนที่สอง ในวันที่ หก มิถุนายน วันเสาร์ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงกับขึ้น สิบสี่ ข้ามเดือนเก้าเหนือ กาบยีปีขาน ที่บ้านสมศักดิ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ในสภาพที่ครอบครัวเป็นชาวนายากจน ในช่วงระยะนั้นก็มีฝนตกไปเป็นระยะระยะ ก็มีความชื่นฉ่ำไปทั่วในการ กำเนิด เกิดเด็กชายขึ้นมา โดยลักษณะที่ลักษณะดีงาม ผิวพรรณผ่องใส ไม่ร้องไห้ ยิ้มแย้มเบิกบาน ตามคำบอกเล่าของหมอตำแยบอกว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ย จะมีถุงรก ของมารดาเนี่ยครอบศีรษะท่านครอบศีรษะเด็กชายออกเอ่อครอบศีรษะทารกน้อยออกมา ยิ้มแย้มเบิกบาน โดยฝ่ามือทั้งสองเนี่ยแบออก ไม่กำแน่นเหมือนเด็กอื่น และไม่ร้องไห้ด้วย และมีสายสายรกของมารดาเนี่ย พาดเสวียงบ่าออกมา พาดพาดทางไหล่เหมือนเหมือนสายสังวาล ลักษณะถุงรกนั้นก็ครอบ ศีรษะเด็กน้อยทารกน้อย เหมือนคนสวมหมวก คนเฒ่าคนแก่หรือแม้แต่หมอตำแยเองก็มาดูเหตุอัศจรรย์ ของการกำเนิดเด็กทารกน้อยนี้ ต่างกันพากันแซ่ซ้องสาธุการว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่แปลก ขณะที่กำเนิดเกิดมาแล้วเนี่ย จะมีถุงรกของมารดาครอบศีรษะ ต่างคนต่างก็เรียกเด็กชายหรือทารกน้อยนี้ว่าเด็กชายหมวก เรืองศักดิ์ นะครับถ้าย้อนไปเมื่อหนึ่งร้อยปีแต่ก่อน ก็จะรู้จักดีในนามของเด็กชายหมวกเรืองศักดิ์ ซึ่งถือกำเนิดมา ใน ในวันนี้เองหกมิถุนายนปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้รับการเด็กชายหมวกเรืองศักดิ์ก็เติบโตขึ้นตามลำดับ แม้ว่าบ้านครอบครัวจะยากจน เป็นชาวนา โยมพ่อก็เป็นหมอยาบ้างหมอยาพื้นบ้าน เป็นช่างไม้ งานทุกอย่างครับเพราะว่าแต่ก่อนพอความยากจนมีแล้วเนี่ย ความเป็นพ่อบ้านเนี่ย จะต้องทำงานทุกอย่าง เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยอยู่รอด มันเป็นเรียกว่าเป็นสัจธรรมนะครับ ของของความอยู่รอดของมนุษย์ โยมพ่อท่านก็ทำงานหนักทุกอย่างเลยเพื่อดูแล ครอบครัวให้อยู่เป็นสุข ที่นาที่มีอยู่ก็ไม่สามารถที่จะปลูกข้าวทำนาได้ เพราะว่าที่นั้นเป็นเป็นเป็นที่ดอน ไม่มีน้ำไม่มีชมทานเหมือนในปัจจุบัน ผลท้ายพอมีที่นาก็เลย ทำอะไรไม่ได้เลยปล่อยมันที่แห้งแล้งไป สภาพก็ยากจน แต่ด้วยความรักในครอบครัวของพ่อหนานพรหมเสนเรืองศักดิ์ ก็พยายามโอบอุ้มให้ความอบอุ่นแก่ครอบครัวเสมอมา ในการต่อมาแล้วเนี่ยยังมีพี่น้องที่เกิดตามกันมาอีกตั้งห้าคน โดยโยมพี่สาวก็เสียไปก่อน ในนั้นในครอบครัวเรืองศักดิ์ก็เลยมี ลูกๆทั้งหมดเนี่ย อีกหกคน นะครับรวมแล้วทั้งหมด แปดชีวิตนะครับ ที่ต้องโอบอุ้มกันมา ที่บ้านแสนมะสังนั้น อันนี้เป็นช่วงกำเนิดแรกเลยครับของกำเนิดทารกน้อยของเด็กชายหมวกเรืองศักดิ์ ซึ่งญาติโยมจะเห็นภาพเขียน ซึ่งจารึกอยู่ในผนังอุโบสถวัดทุ่งหลวง เป็นภาพเขียนขนาดใหญ่ เรียกว่าบันทึกแล้วก็ จารึกไว้เป็นเกียรติประวัติเพื่อเทิดทูนครูบาอาจารย์ ในการถือกำเนิดมาในระยะหนึ่ง ก็ถือว่า เป็นช่วงที่กำเนิดบุคคลที่สำคัญทางพระพุทธศาสนารูปหนึ่งก็ว่าได้ ดังนั้นอาตมาก็เลยบันทึกเอาไว้ว่า ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่แล้วก็ได้ให้ช่างเขียนเนี่ยเขียนภาพไว้ ภาพเหล่านี้จะมีทั้งหมดอยู่สิบสี่ภาพ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจากการกำเนิดเด็กชายหมวกเรืองศักดิ์ และภาพต่อๆไปก็จะเล่าเรื่องไปตามลำดับ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ ได้ทราบกิตติศัพท์หรือทราบบุญญาธิการ ของหลวงปู่ครูบาธรรมชัย จะได้ทราบว่าการเกิดของท่านเนี่ยก็ไม่ใช่ของง่าย นะครับโดยบุญญาธิการของท่านได้เกิดมาที่จะค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ยืนยงอยู่ได้ แม้ว่าท่านจะมีอายุเพียง เจ็ดสิบสาม ปี หก เดือนก็ตาม แต่ช่วงระยะเวลาที่ ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านได้ใช้ทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับพระพุทธศาสนา ด้วยดีเสมอมา ซึ่งจะปรากฏอยู่ในลำดับต่อไป ก็เลยขอ สรุปในช่วงภาพแรกนี่เพียงเพียงเพียงเท่านี้